บางครั้งวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะหมายถึงการที่เราช้าลงครับ เช่น คิดช้าลงเพื่อทบทวน และตกผลึกก่อนว่า มีอะไรบ้างที่เราสามารถแก้ไขมันได้บ้าง ปัญหานี้คืออะไร ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้คืออะไร เป็นทางออกที่ชาญฉลาด บางครั้งครับ ให้เวลาตัวเองตกผลึกบ้างนะเกี่ยวกับเรื่องที่คุณได้ประสบพบเจอครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการมีสติจะทำให้คุณได้พบไอเดียสร้างสรรค์และเจอทางออกมากกว่าการที่คุณเนี่ยจะรีบเร่งในการแก้ปัญหา หลายคนเจอปัญหาครับ แล้วก็รีบเร่งในการอยากออกจากปัญหา แก้ปัญหา เปลี่ยนไหมครับ คิดช้าลง ตกผลึกก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ฉันได้เรียนรู้บ้าง มีอะไรบ้างที่จะเป็นผลลัพธ์ในเชิงบวกที่ฉันต้องการ อะไรที่มันตกผลึกได้ครับ มันย่อมให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เพราะการคิดช้าลงทำให้คุณมีสติในการเลือกได้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นผลลัพธ์นะครับจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีได้ ก็ต่อเมื่อคุณนะครับมีการตอบสนองที่ช้าลงครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งคิดช้าลง ตกผลึก ทบทวนนะครับ แล้วมีอะไรที่ฉันทำได้บ้างในตอนนี้ มีอะไรที่ฉันได้เรียนรู้บ้างในตอนนี้ ตกผลึกช้าลงครับ และแน่นอนครับ คุณจะได้เจอทางออกที่ยอดเยี่ยม เป็นอะไรที่คุณประสบพบเจอปัญหา เราทุกคนไม่มีทางไม่เจอปัญหาครับ แต่ตอนที่เจอปัญหาเนี่ยเราแต่ละคนเนี่ยมีทางออกที่ชาญฉลาดหรือเปล่า นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญ ใครได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าฉันได้เรียนรู้มากขึ้นครับโอปป้าอิสานสวัสดีครับ